เรียงด้วย เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เรียงหมอนเรียง เรียงเออทำยังไงเรียง อ่าจัดที่นอนดีๆจัดให้หม่าม้าด้วย อืมวางไว้ตรงเออวางไว้ตรงปลายแล้วมาเอาหมอนนะ หมอนไหนหมอนเลิฟหมอนไหน ไหนหมอนเลิฟ
เลิกหมดเลิกตัวนี้
หมอนเลิฟอยู่นี่อ่าแล้วเลิฟไปวาง น้องทำดีๆจ้าเร็วๆจะได้นอน จ้าจ้าดึกแล้วลูก อ่ะเร็วๆเร็วๆเร็วเดี๋ยว วาง อ่ะมาช่วยอ่ะ มาช่วยอ่ะวาง
โอ้
อ่ะวางอ๋อต้องจัดแบบนั้นใช่ไหมลูก
ให้จับไปเลยนะ
อ๋อต้องจัดแบบนี้อ่ะวาง อ่ะ อ่ะน้องข้างๆเลิฟนะ เอาไว้ไหนน้องไว้ไหนเอาไว้ตรงนั้นนะ
ตรงนั้น
อ๋อโอเคอ่ะ วางเด๋ป่ะนี่เด๋ป่ะ
ไม่ใช่เลย
อ้าวไม่ใช่เด๋แล้วมันชื่ออะไรอะลูกอันนี้เด๋ป่ะ อันนี้เด๋
คอหักคอหักเลย
<laughs> เด๋คอหักเลย
แล้วแม่คอหักนี่แหละ
เด๋ เด๋ไม่คอหักอ่ะเด๋ต้องคอหักเหรอลูก
เก็บ
อ๋ออ๋อหมอน ทำไมฝั่งน้องเลิฟของเยอะจังอะ
ของเยอะ
แล้วเลิฟนอนตรงไหนแล้วลูก อ๋อแล้วนอนด้วยนอนด้วยทำท่านอนด้วยเอ้ยนอนนะ อ่ะกินนมป่ะ อ่ะกินนมอ่ะ
มาติดฟันด้วยนะ
ปิดไฟไหม
มาพี่
บายบายใส่กล้องก่อนบายบายก่อน บายบายครับ
ตัวครับ
อืมเลิฟเก่งเนาะ
ไม่กินเนาะ
<laughs> เลิฟเก่งเนาะ